สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาแนะนำ กาวชนิดหนึ่งนะครับ เป็นเขาเรียกว่ากาวยาง ยี่ห้อบอนเทค กาวยางยี่ห้อบอนเทคนี่ตัวนี้เป็นกาวขาวนะครับ ช่างทั่วไปก็จะเรียกว่าเป็นกาวขาว เป็นกาวที่ทำจากยางพารา กาวตัวนี้เป็นกาวญี่ปุ่น ช่างทั่วไปนิยมใช้กาวตัวนี้ เป็นกาวที่เหมาะสำหรับการทาผิววัสดุ พวก หนัง ไม้ แล้วก็ พวกหนังพวกไม้ แล้วพวกสำหรับงานซ่อมทั่วๆไป เช่นพวกซ่อมรองเท้าซ่อมกระเป๋า ช่างทั่วไปจะมักจะนิยมใช้กาวตัวนี้ เพราะกาวตัวนี้มัน เป็นสีขาว เวลาทาแล้วคราบมันจะไม่ ไม่ไม่สกปรกนี่นะครับ กาวยางกาวยางอีกประเภทนึงก็จะเป็นกาวสีเหลือง กาวเหลือง กาวเหลืองก็เป็นกาวจากยางพาราเหมือนกันฮะ แต่ว่ามันอาจจะอาศัยส่วนผสมของสารเคมีที่แตกต่างกัน เนี่ย กาวพวกนี้กาวเป็นแบรนด์แบรนด์แบรนด์ญี่ปุ่น ตัวนี้เป็นกระป๋องขนาดหกร้อยห้าสิบกรัม นั่นนะครับ นี่ครับ หกร้อยห้าสิบกรัม วันนี้เราจะมาแนะนำวิธีการใช้ การใช้กาวยางตัวนี้กันนะครับ ก่อนอื่น จะแนะนำวันนี้จะแนะนำด้วยการลองทารองเท้าแตะนะครับ ทารองเท้าแตะ ด้วยกาวยางตัวนี้นะครับ เบื้องต้นก็คือเอารองเท้าที่จำเป็นจะต้องใช้ก่อน <coughs> อันนี้เห็นไหมครับ เนี่ยพวกนี้มันจะเป็นคราบกาวเก่า คราบกาวเก่า คราบกาวเก่า ก่อนจะทากาวตัวนี้ลงไป เราต้องทำความสะอาด กาวเก่าออกให้หมดก่อน โดยใช้กระดาษทราย นี่นะครับ อันเนี้ย เนี่ยพวกกาวเก่าพวกเนี้ย เนี่ยใช้กระดาษทราย กระดาษทรายก็เรียกกระดาษทรายน้ำนี่นะครับถูทำความสะอาดวัสผิววัสดุไปก่อน นี่นะครับ เนี่ย ที่เป็นคราบขาวๆเนี่ยทำความสะอาดออกให้หมด เนี่ยเดี๋ยวผมเปลี่ยนใช้เป็นตัวหยาบนะครับ นี่เนี่ย เนี่ยกระดาษทราย เนี่ย ทำความสะอาดกาวเก่าออกให้หมดเพื่อให้ผิววัสดุมันสะอาด แล้วทากาวทากาวลงไปมันจะได้ติด จะได้ติดถึงผิววัสดุ ถ้าเราทำความสะอาดไม่หมดกาวที่ทาใหม่ลงไปมันก็จะไปติดบนผิวของคราบกาวเก่า แล้วทำให้วัสดุมันติดได้ไม่ดี เนี่ยครับ ทาลงไป เนี่ยทาลงไป ทำความสะอาดทำความสะอาดให้หมดนะครับ ให้เกลี้ยงเลย ทำความสะอาดให้เกลี้ยง เนี่ย เนี่ยเป็นคราบกาวเก่าทั้งหมดเลยครับ ทำความสะอาดให้หมด เนี่ย เนี่ยทำความสะอาดให้หมด คราบคราบเก่าเก่า นี่นะครับ มันจะทำให้กาว ติดวัสดุวัสดุได้ดีขึ้น จะทำให้อยู่ได้นานขึ้น นะครับ นี่นะครับ ทำความสะอาด ทำความสะอาดให้มากที่สุด เนี่ย เนี่ยให้ผิวมันสะอาดเลย เนี่ย ทำให้จนเห็นผิวสีของผิววัสดุตรงนี้นะครับ เนี่ยเห็นผิวสีวัสดุเนี่ย เนี่ย เนี่ย ให้เป็นสีฟ้าๆหมดเลย นะครับ นะครับ อันนี้ผมจะ ทำความสะอาดแบบคร่าวๆนะครับแต่ในความเป็นจริงเราทำต้องให้ออกเป็นสีฟ้าอย่างนี้เลยนะครับเนี่ย ฟ้าอย่างนี้ แต่ คราวนี้ผม ทำเพื่อจะจะแนะนำการใช้กาวเฉยๆ เพราะฉะนั้น ผมขอ อธิบายแบบคร่าวๆนะครับ แล้วคราวนี้ เมื่อทาผิววัสดุสะอาดแล้วก็ เอาแปรงปัดๆหรือผ้าขี้ริ้วปัดก็ได้ครับเนี่ยแปรงปัดๆเนี่ย เนี่ย เนี่ย นี่เนี่ย เนี่ย และในการทาการทากาวตัวนี้กาวบันทึกตัวนี้นะครับ อ่ามันจะมีสารเคมีอยู่ตัวหนึ่ง ซึ่งจะเรียกว่าอะไรผมไม่แน่ใจนะครับ ที่เราจะต้องทา ที่ผิววัสดุเรื่องของด้านไม่เหมือนการทาทากระดาษนะครับ กาวยาง นะครับ เนี่ยเราจะทา จะทาทาให้บางที่สุดนะครับเพราะถ้าทาหนาแล้วกาวเป็นก้อนเวลาติดแล้วมันจะติดไม่สนิท เนี่ย เนี่ยกาวถ้าเป็นก้อนปุ๊บกาวข้างในในก้อนๆมันจะ มันก็จะเหลวๆอยู่แล้วทาวัสดุติดไม่ค่อยดี อันนี้คือแปรง อันนี้นะครับ อันนี้แปรงที่ผมใช้อยู่เก่าหน่อย แต่ว่านี่คือแปรงแปรงสำหรับทากาวโดยเฉพาะ เนี่ย เนี่ย นะครับ ทาให้บางๆไปเลยครับ บางๆไป บางๆไป ทาให้ทั่วให้บางๆให้บางๆนี่ครับ บางๆไป บางๆไปเลย อย่าให้เป็นก้อนนะครับ ทาบางๆอย่าให้เป็นก้อน อ่ามาทาด้านนี้เสร็จแล้วเราก็มาทาอีกด้านหนึ่ง นี่นะครับ ทาอีกด้านหนึ่ง ทาอีกด้านหนึ่ง เวลาทากาวพวกนี้ต้องทาที่ผิววัสดุทั้งสองด้าน มันจะทำให้ติดได้ดี ทาด้านเดียวไม่ติดนะครับ ไม่เหมือนมันจะแตกต่างจากพวกกาวติดกระดาษหน่อยนะ เนี่ย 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 วิธีการใช้ นะ วิธีการใช้ เนี่ย ทาให้มันบางที่สุดบางไปเลย นะให้บาง ให้บาง อ่า นี่ครับ เมื่อเราทาทั้งสองด้านแล้ว <coughs> ให้เราตากลม ตากลม ถ้าใจร้อนก็ตากพัดลมก็ได้ครับ แต่ไม่ไม่ต้องถ้าให้ดีไม่ควรจะไปเร่งมันนะครับ เนี่ย เนี่ย ตากไว้แล้วก็ทางไว้เงี้ยครับ เพื่อให้ลม เพื่อให้ตัวกาวตัวนี้มันได้สัมผัสกับลมแล้วกาวมันจะแห้งง่าย ก็ประมาณประมาณสัก ห้านาที ห้านาทีห้าถึงสิบนาที นี่ครับ ห้าวิธี แล้ววิธีการที่จะเช็คว่ากาวตัวนี้ ที่เราทาลงไปบนผิววัสดุเนี่ยมันแห้งหรือยังเนี่ย เนี่ยเราก็เอามือแตะๆเงี้ย เนี่ยครับเอามือแตะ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  แตะแตะแตะนี่ แตะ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  เนี่ยวันนี้ เอาจริงๆวันนี้ ในวันที่ผมสาธิตอยู่เนี่ยอากาศมันร้อนกาวมันแห้งง่ายเนี่ยผมจับเนี่ยไม่ติดละ ไม่ติดละ พอถ้าไม่ติดแล้วเนี่ย เราก็สามารถประกบกันได้เลยครับ เนี่ยวิธีการประกบก็เอาแนว เนี่ยตรงนี้ให้มันเสมอกันนี่นะครับนี่ นี่นี่ นี่นี่ นี่ เนี่ยประกบไปอย่างเงี้ยครับประกบไปอย่างเงี้ย ประกบไปอย่างเงี้ย ประกบไปอย่างงี้ เนี่ยเนี่ยเนี่ย เนี่ย แล้วคราวนี้ผมอ่ะ อ่า ประกบเงี้ย ด้วยความที่ผมเป็นช่างผมก็จะมีไอ้ตัวนี้ ซึ่งเขาเรียกว่าสามขา เนี่ยเขาเรียกสามขาตัวนี้เรียกสามขา เก่าหน่อยนะผมใช้มา ร่วมยี่สิบปีแล้ว เนี่ยสามขาเอาไว้ลองต่อ เนี่ย ถ้าเราไม่มีเครื่องอัดเราก็ใช้สามขาลองต่อเอา นะนี่ครับ เนี่ยเนี่ยมันอยู่ประมาณนี้ นะ แล้วก็ตอก เพื่อให้กาวมันแน่นขึ้น เนี่ย ให้กาวมันแน่นขึ้น เนี่ย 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 นี่นะครับ เนี่ย จะแน่นขึ้นถ้าไม่มีสามขาก็ ใช้ค้อนตอกเองก็ได้ใช้ค้อนตอก ค้อนตอกไปอันนี้ถือว่าเป็นการทำซ่อมรองเท้าด้วยตัวเอง นะครับ จะได้ไม่ต้องเสียเงินไปซื้อใหม่ นี่นะครับ ถ้าเห็นไหมครับรอยกาวถ้าอย่างเงี้ยมันอาจจะเลอะหน่อยถ้าเลอะหน่อยปุ๊บถ้าเป็นฟองน้ำอย่างเงี้ย เราใช้กระดาษทรายตัวนี้ นี่กระดาษทราย ซึ่งกระดาษทรายนี่ก็เลยเอาไม้เปล่าๆมาไม้หน้าสาม แล้วก็ใช้ซื้อกระดาษทรายมาแผ่นแล้วก็ทากาวแล้วก็ห่อมา นี่นะครับ อันนี้ไว้เอาไว้สำหรับคนที่ซ่อมรองเท้าตัวเองแล้วก็ถูครับถู ถูเลยครับ ถู ถูเพื่อเก็บความเรียบร้อย ขึ้น เนี่ย เนี่ย ถู ถู เนี่ยถ้าอย่างเงี้ยท่านก็ดูแลรองเท้าของท่านได้รองเท้าของท่านและคนในครอบครัวได้ ไม่ต้องไปเสียเงินให้ช่าง เนี่ยครับ เนี่ย นะครับ นี่นะครับเนี่ย ใช้ถู ถูเพื่อเช็ดคราบกาวไปด้วยแล้วก็เก็บรายละเอียด นี่ ถู ถู ไปนะ เนี่ยก็จะมีแบบมันเนี่ย จะมีรอยคราบกาว นี่ เนี่ย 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 นี่ครับ ท่านจะทำให้เรียบร้อยกว่านี้ก็ได้ครับนี่ผมทำเพื่อการเป็นการสาธิต นะครับ นี่นะครับพอเป็นอันว่าเสร็จ ท่านก็ได้รองเท้าไปใส่ ไม่ต้องไปเสียเงินซื้อใหม่ รองเท้าคู่ที่ท่านรักก็จะ ช่วยยืดอายุ รองเท้าคู่ที่ท่านรักได้ใส่ ต่อไปโดยไม่ต้องไปเสียเงินซื้อเพิ่ม นี่นะครับ นี่ อุปกรณ์ก็มีไม่กี่อย่างมีกระดาษทราย มีกาวมีแปรงทากาวนี่นะครับ นะครับ นี่ ส่วนในเจ้ากาวตัวนี้ กาวบันทึกนี้ก็หาซื้อได้ ตามร้านวัสดุก่อสร้างทั่วไป แต่น่าจะไม่มีทุกร้าน กาวบอนเทคกาวขาว บางคนก็เรียกกาวขาวบางคนเรียกกาวหนัง แต่เนี้ยช่างทั่วไปเรียกกาวขาว นะนะครับ หรือไม่ก็ท่านจะซื้อจากออนไลน์ก็ได้เนี่ย ออนไลน์ก็มีขายเยอะอยู่นั้นเดี๋ยวนี้ยี่ห้อนี้ออนไลน์ก็มีขายเยอะแยะเลยครับ เนี่ย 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 เนี่ยหาซื้อได้ครับ เนี่ย เนี่ย อ่าก็เป็นว่าวันนี้วิธีสาธิตการวิธีการใช้กาวยางผมก็ขอจบเพียงแค่นี้ อ่าถ้าสิ่งที่ผมนำมาเสนอวันนี้มันมีประโยชน์ ก็ฝาก กดติดตามไว้นะครับ ผมจะนำสาระที่มีประโยชน์ เกี่ยวกับ งานหนัง งานการซ่อมรองเท้าด้วยตัวเองมานำเสนอ อยู่บ่อยๆนะครับ ฝาก ซับสไครบ์ และ ฝากกดติดตามด้วยครับขอบคุณครับ